เคยสงสัยไหมคะทำไมเราถึงต้องรู้จักเรื่องของการบริหารความเสี่ยง ในคลิปที่จะนำเสนอต่อไปนี้จะเป็นในส่วนของคำอธิบายว่าทำไมเราถึงต้องรู้จักการบริหารความเสี่ยง แล้วในองค์กรของท่านควรจะมีความเสี่ยงในระดับใดบ้าง รวมถึงประโยชน์ที่จะได้จากการบริหารความเสี่ยง สวัสดีค่ะ ในวันนี้หัวข้อที่จะมาถ่ายทอดความรู้ก็คือเป็นเรื่องของการบริหารความเสี่ยง ถ้าพูดถึงเรื่องของการบริหารความเสี่ยง เราก็คงต้องเริ่มต้นกันที่คำนิยามของการบริหารความเสี่ยงสำหรับตอนแรกเนี่ยค่ะ ก็คงจะเป็นการแนะนำนะคะ ในส่วนของคำนิยาม แล้วก็ในส่วนของตัวประโยชน์ที่ว่าเราทำไมต้องรู้จักเรื่องของการบริหารความเสี่ยง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการบริหารความเสี่ยงภายในองค์กรนะคะจริงๆแล้วในส่วนของการบริหารความเสี่ยงเนี่ยมันจะมีหลายมาตรฐานมากที่พูดกันถึงเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการความเสี่ยง มันจะมีมาตรฐานที่เป็น โคโซ อี อาร์ เอ็ม Framework นะคะ หรืออาจจะเป็นส่วนของ ไอ เอส โอ สามหมื่นหนึ่งพัน หรือแม้แต่มีการที่พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับมาตรฐานการบริหารความเสี่ยงต่างๆ ในส่วนของการบริหารความเสี่ยงทางด้าน ไอ ที บริหารทางด้านกลยุทธ์หรืออะไรต่างๆ จริงๆแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมาตรฐานต่างๆเนี่ยจะพูดกันอยู่บน framework ที่ใกล้เคียงกัน ดังนั้นเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำก่อนเลยนะคะว่าเรื่องของการบริหารความเสี่ยงนั้นคืออะไรนะคะแล้วทำไมเราต้องรู้ ในส่วนของการบริหารความเสี่ยงเนี่ยค่ะก็คือการจัดการกับสิ่งหรือเหตุการณ์ที่เราคิดว่าไม่แน่นอนว่ามันอาจจะเกิดขึ้นหรือเปล่า เพียงแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่สะท้อนออกมาจากการติดตั้งวัตถุประสงค์ของแต่ละท่านเราทุกคนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคคลธรรมดาหรือแม้แต่เป็นองค์กรนะคะ ถ้าหากท่านมีการจัดตั้งเรื่องของวัตถุประสงค์ขึ้นมาเมื่อไหร่ จะต้องมีการบริหารจัดการความเสี่ยงทั้งนั้นนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเวลาที่เรามีวัตถุประสงค์หมายความว่าเราจะต้องทำงานหรือว่าจะต้องปฏิบัติการอะไรก็ตาม ให้มันไปบรรลุวัตถุประสงค์ถูกไหมคะ แต่ว่าในการบรรลุวัตถุประสงค์ของเรานั้น เราจะไม่รู้เลยว่าอาจจะมีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เราไม่สามารถบรรลุวัตถุประสงค์นั้นได้ ในส่วนของบุคคลธรรมดาก็คือเวลาที่เราตื่นขึ้นมานะคะ แล้วเราจะต้องมีการบริหารจัดการ เพื่อที่จะให้บรรลุวัตถุประสงค์ในแต่ละวัน ในแต่ละวันที่เราตื่นขึ้นมาเราอาจจะมีวัตถุประสงค์ของการดำเนินชีวิตในแต่ละวันที่ไม่เหมือนกัน เช่น วันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาเราอาจจะต้องรีบไปทำงานให้ทัน แปดโมงครึ่ง ในขณะที่ถ้าคุณยังเป็นนักเรียนนักศึกษา คุณอาจจะต้องรีบตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะไปเรียนหนังสือให้ทัน เข้าคลาสของอาจารย์ให้ทัน ต่างๆ เหล่านี้เรามีวัตถุประสงค์ณวินาทีที่เราลืมตาตื่นขึ้นมานะคะ คราวนี้มันจะมีเหตุการณ์ที่ไม่แน่นอนอะไรบ้างที่เกิดขึ้นแล้วทำให้เราไม่บรรลุวัตถุประสงค์ มีเหตุการณ์อะไรที่จะทำให้เราไปทำงานไม่ทัน มีเหตุการณ์อะไรที่จะทำให้เราไปเรียนหนังสือไม่ทัน เหตุการณ์พวกนั้นแหละค่ะ คือเหตุการณ์ความเสี่ยงที่ทำให้เราไม่บรรลุวัตถุประสงค์ ในวิธีการดำเนินธุรกิจก็เช่นเดียวกันนะคะ ทุกๆธุรกิจมีวัตถุประสงค์ขององค์กรของธุรกิจที่จะดำเนิน แล้วในตัววัตถุประสงค์นั้นก็อาจจะไม่ซ้ำกันในแต่ละปีหรือในแต่ละวันหรือในแต่ละเดือนด้วยซ้ำนะคะ ดังนั้นเราจึงต้องมีเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยง เมื่อเรารู้วัตถุประสงค์แล้ว เราจะต้องระบุเหตุการณ์ที่ไม่แน่นอนที่อาจจะเกิดขึ้น แล้วดูซิว่าเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่จะเกิดขึ้น แล้วทำให้เราไม่บรรลุวัตถุประสงค์ หรือถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น แล้วมีผลกระทบกับวัตถุประสงค์ของเรามากน้อยแค่ไหน เราจะบริหารจัดการมันอย่างไร นี่คือเรื่องของหลักการของการบริหารความเสี่ยงนะคะ อันนี้ก็คือเข้ามาสู่เหตุผลของการที่ว่าแล้วทำไมเราถึงต้องรู้ เพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่จะทำให้เราไม่บรรลุวัตถุประสงค์ วิธีการในการบริหารจัดการก็จะมีมากมายนะคะ จะมีตั้งแต่เราสามารถที่จะ take risk อันนั้นได้ไหมนะคะ ยอมรับมันที่จะให้มันเกิดขึ้น แล้วก็มาบริหารผลกระทบทีหลัง หรือป้องกันมันก่อนที่จะเกิดขึ้นนะคะ หรือแม้แต่วิธีการถ่ายโอนความเสี่ยงไปยังผู้ที่เกี่ยวข้อง หรือเป็นยังผู้ที่สามารถที่จะช่วยเรารับความเสี่ยงนั้นได้ มันก็จะมีหลากหลายวิธี ซึ่งเดี๋ยวเราก็คงจะต้องมีการอธิบายในตอนต่อๆไปสำหรับหัวข้อในการบริหารความเสี่ยงในครั้งนี้นะคะ นอกจากนั้นในส่วนของการที่ดำเนินธุรกิจอะค่ะ ท่านจะสังเกตเห็นว่ามีหลาย ๆ หน่วยงานที่เป็นกำกับดูแลเนี่ยพยายามที่จะแนะนำให้ธุรกิจต่างๆเนี่ยมีการบริหารจัดการความเสี่ยงภายในองค์กร เพราะว่าด้วยเหตุผลเดียวกับที่เมื่อสักครู่กล่าวมาเลยค่ะ คือในทุก ๆ องค์กรนั้นมีวัตถุประสงค์อยู่ ซึ่งในแต่ละปีอาจจะไม่เหมือนกัน ดังนั้น ถ้าท่านนำหลักการของการบริหารความเสี่ยงมาปรับใช้ในองค์กรของท่าน ก็จะทำให้ท่านมั่นใจได้ว่าการดำเนินธุรกิจแต่ละปี หรือแต่ละเดือน หรือแต่ละสัปดาห์ที่ท่านกำลังดำเนินการอยู่นั้น มีการบริหารจัดการความเสี่ยง แล้วจะทำให้โอกาสที่จะบรรลุวัตถุประสงค์นั้นมีมากขึ้นกว่าปกติ ดีกว่าที่จะปล่อยให้เหตุการณ์ความเสี่ยงเกิดขึ้น โดยที่ไม่บริหารจัดการมัน อันนี้ก็คือเป็นในแง่ที่จะเกิดขึ้น หรือเป็นประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจากการบริหารความเสี่ยงในองค์กรของท่านนะคะ คราวนี้ในส่วนของตัวที่เป็นในส่วนของมาตรฐานต่างๆอะฮะมีการเกริ่นไปแล้วตั้งแต่ตอนต้นนะคะว่ามันมีมาตรฐานอะไรบ้าง ก็อยากจะแนะนำว่าไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็น โคโซ อี อาร์ เอ็ม นะคะ ไอ เอส โอ สามหมื่นหนึ่ง นะคะ หรือ ไอ เอส โอ ใน number ต่างๆ มาตรฐานนั้นล้วนแล้วแต่มีคำนิยามในเรื่องเกี่ยวกับกรอบ และก็หลักการเนี่ยที่เป็นลักษณะของการบริหารความเสี่ยงที่คล้ายคลึงกันนะคะ เพียงแต่ว่าท่านจะนำไปปรับใช้ในส่วนของรายละเอียดของแต่ละมาตรฐานที่บอกหรือไม่ เช่นในส่วนของ ไอ เอส โอ สามหมื่นหนึ่ง อาจจะมีลักษณะของขั้นตอนนะคะ แล้วก็วิธีการที่ชี้ชัดหรือเฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้น ในขณะที่ตอนนี้ โคโซ อี อาร์ เอ็ม Integrated Framework นะคะ สองพันสิบเจ็ด เนี่ยได้มีการออกในเรื่องเกี่ยวกับรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศเพิ่มมากขึ้น รวมถึงมีการปรับเรื่องเกี่ยวกับ principle ต่างๆ ให้สอดคล้องกับการดำเนินธุรกิจในปัจจุบันได้มากยิ่งขึ้น ให้สอดคล้องกับ disruptive ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในโลกธุรกิจ ดังนั้นอยากจะแนะนำให้ทุกท่านสามารถที่จะเข้าไปดูในส่วนของมาตรฐานต่างๆ ได้นะคะ คราวนี้ในส่วนของการที่ท่านอยู่ในองค์กร แล้วท่านอาจจะมองว่า เอ๊ะ แล้วอย่างนี้เนี่ยในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงเนี่ยมันมีกี่ระดับ ก็ต้องขออนุญาตแนะนำว่าจริงๆ แล้วการบริหารความเสี่ยงเนี่ยมีได้ทุกระดับในองค์กรนะคะ เหมือนที่เมื่อสักครู่ตอนต้นเกริ่นไว้ว่าแม้แต่บุคคลธรรมดาก็ยังมีการบริหารความเสี่ยงในชีวิตประจำวันได้ ดังนั้นในองค์กรของท่านก็เช่นเดียวกัน ลักษณะของการบริหารความเสี่ยงในแต่ละระดับนั้นก็จะแตกต่างหรือแยกกันไปตามวัตถุประสงค์ของแต่ละระดับที่มี ถ้าท่านคิดว่าในส่วนขององค์กรของท่านนั้นควรจะทำการบริหารความเสี่ยงระดับองค์กรก่อน เราก็ตั้งต้นที่วัตถุประสงค์ขององค์กรค่ะ และเราก็มาดำเนินการบริหารความเสี่ยงในตัวความเสี่ยงหรือในตัววัตถุประสงค์ขององค์กรของท่าน หลังจากนั้นถ้าท่านคิดว่าในส่วนของการบริหารความเสี่ยงนั้น ควรจะลงไปสู่ระดับปฏิบัติการ ลงไปสู่ในแต่ละฝ่ายงาน ก็สามารถที่จะกำหนดวัตถุประสงค์ของแต่ละฝ่ายงานหรือแต่ละหน่วยงาน หรือในระดับปฏิบัติการที่ท่านดำเนินการได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะสามารถระบุความเสี่ยงนะคะ ก็คือเหตุการณ์ที่ไม่แน่นอนที่จะทำให้ท่านไม่บรรลุวัตถุประสงค์ตัวนั้นนั่นเอง ดังนั้นในส่วนของการบริหารความเสี่ยงนั้น จริงๆก็ไม่ได้มีกฎเกณฑ์ตายตัวนะคะ ว่าจะมีกี่ระดับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าองค์กรของท่าน แล้วก็บริบทขององค์กรของท่านนั้น จะนำไปปรับใช้ในระดับไหนเท่านั้นเอง แต่โดยหลักการแล้วคือจะเป็นวิธีการแล้วก็เป็น framework เดียวกันนะคะ นั่นก็คือเริ่มที่วัตถุประสงค์ จากนั้นดูซิว่ามีเหตุการณ์อะไรที่จะทำให้ท่านไม่บรรลุวัตถุประสงค์นั้นนำเหตุการณ์นั้นๆนะคะมาบริหารจัดการ ดูซิว่ามีการควบคุมอะไรที่มีอยู่แล้ว แล้วควรที่จะทำเพิ่มหรือไม่ ซึ่งในรายละเอียดของการวิธีการในการบริหารจัดการความเสี่ยงต่างๆ เหล่านี้เดี๋ยวเราจะนำเสนอในตอนต่อไปนะคะ ค่ะและนี่ก็คือในส่วนของเนื้อหาของการบริหารความเสี่ยง ความหมายของการบริหารความเสี่ยงนะคะ แล้วก็ทำไมเราถึงต้องรู้จากในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงนะคะสำหรับในคลิปถัดไปนะคะ อยากให้ติดตามต่อในเรื่องของกระบวนการหรือขั้นตอนในการบริหารความเสี่ยงนะคะ ว่าในการบริหารความเสี่ยงนั้นเราต้องทำอย่างไร เราจะมีวิธีการอย่างไรบ้างในการจัดการ แล้วก็บริหารความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น ที่จะทำให้องค์กรของท่านไม่บรรลุวัตถุประสงค์นะคะ แล้วเรามาบรรลุวัตถุประสงค์ไปพร้อม ๆ กันกับการบริหารความเสี่ยง ติดตามในคลิปถัดไปได้เลยนะคะ